จากที่เราอาจจะเคยเป็นตัวเลือกนะคะณวันนี้แม่หมอบอกว่าเรามีโอกาสที่จะได้เป็นตัวจริงของเขานะคะสำหรับใครที่ผ่านมาเจอคลิปนี้เนี่ยจะเป็นคลิปและคำทำนายของคุณก็ได้ไม่ใช่เรื่องบังเอิญแน่นอนนะคะดูจากหน้าไพ่นะคะเราน่าจะเคยผิดหวังกับความรักครั้งนี้นะคะมาก่อนหน้านี้แล้วนะคะเราอาจจะเป็นเคยเป็นตัวเลือกของเขาเขาอาจจะไม่ได้เลือกเรานะคะแต่ณปัจจุบันนี้เหมือนเขาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจที่จะ กลับมานะคะเหมือน เขาจะกลับมาจีบเราอีกครั้งนะคะอยากที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราอีกครั้ง และเขาก็รู้สึกดีกับเรามากๆนะคะ ไม่รู้ว่าที่ผ่านมาเนี่ย เราเนี่ยเสียใจเพราะเขา มาแค่ไหนนะคะหรือเรามีความคาดหวังกับตัวเขามากแค่ไหนจากตอนนั้นที่เขาไม่ได้เลือกเรา เราน่าจะเสียใจมากแหละนะคะและเราเองก็อาจจะยังรอเขาอยู่นะคะดูจากหน้าไพ่เหมือนเราก็ยังรอเขาอยู่เราก็ยังมีความ แอบส่องนะคะแอบส่องความเคลื่อนไหวของเขาอยู่ทุกวันเลยนะคะคือเราอาจจะมีความคาดหวังว่าเมื่อไหร่เขาจะเลิกกับคนนั้นนะคะความฝันนั้น มันจะเป็นจริงแล้วนะคะจากที่เราอาจจะเคยเป็นตัวเลือกของเขามาก่อนหน้านั้นต่อจากนี้ไปเราจะได้เป็นตัวจริงของเขาแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราจะได้ครอบครองหัวใจของเขาอย่างแน่นอนนะคะเพราะ เหมือน เขามองเห็นถึงคุณค่าในตัวเรามากขึ้นนะคะมองเห็น ในสิ่งดีๆที่เราอาจจะเคยทำให้เขาณตอนนั้นนะคะและมีโอกาสที่เขาจะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเรามีโอกาสที่เขาจะทักมาจีบเราอีกรอบนะคะ คือเขาอาจจะมองว่าคนที่เขาเลือกเนี่ยอาจจะไม่ใช่สำหรับเขาก็ได้นะคะเหมือน อาจจะเลือกเพราะ บุคลิกก็ได้นะคะคนนั้นอาจจะมีบุคลิกที่ อ่อนหวาน อ่อนน้อมถ่อมตนมากกว่าเราเราอาจจะเป็นคนที่โผงผางอะไรแบบนี้แต่เป็นคนแต่เป็นคนที่แบบว่าจริงใจนะจริงใจจริงจังนะคะใน ในความเป็นเราเนี่ยเราเป็นคนที่จริงจังจริงใจอยู่แล้วนะคะบางอย่างเราอาจจะสู้คนที่เขาเลือกไม่ได้นะคะคนเรา มีเอ่อดีไม่ดีไม่เหมือนกันนะคะ เราเองก็มีในส่วนที่ดีอยู่นะคะณตอนนี้คือเขาเปลี่ยนใจ เปลี่ยนใจที่จะกลับมาเริ่มต้นใหม่กับเราเปลี่ยนใจที่จะกลับมาหาเราแล้วนะคะเพราะเขามองว่า เขาเข้ากับเราได้ดีกว่าคนนั้นนะคะคือเราเป็นตัวของตัวเองมันทำให้เขามีความรู้สึก ได้เป็นตัวของตัวเองด้วยนะคะ คือเรากับเขาน่าจะเคมีเข้ากันได้ มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มันเข้ากันได้นะคะ และเขาเองก็ ตัดสินใจแล้วว่าเขาจะกลับมาจีบเราอีกครั้งหนึ่ง เขาจะกลับมาพัฒนาเริ่มต้นความสัมพันธ์ และพัฒนาความสัมพันธ์กับเราใหม่อีกครั้งหนึ่ง และเขาก็มองว่ามันจะดีขึ้น มันจะโอเคขึ้นนะคะ และความสัมพันธ์นี้มันจะลงตัวมากขึ้นนะคะสำหรับใครที่ฟังจนจบนะคะ ก็จงน้อมรับเอาแต่สิ่งดีๆกลับไปนะคะ นี่ก็คือคลิปและคำทำนายของคุณ ส่วนใครที่อยากดูดวงส่วนตัวกับแม่หมอนะคะ สามารถทักข้อความมาสอบถามค่าครูกับแม่หมอได้เลย เหมาะกับคนใจร้อนที่อยากดูดวงมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะในคลิปวิดีโอหน้านะคะ สวัสดีจ้า